สวัสดีครับผม ouandius ว่าไงครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ mod 2ตัวที่ผมแนะนำไป mod ตัวแรกก็แนวแฟนตาซีใช่ไหมส่วนตัวที่2ก็เรียบง่ายแต่สำหรับใครที่ ชอบความเรียบง่ายมากกว่านั้นอีกผมก็จะมีมาแนะนำในวันนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยเท่าที่ผมแนะนำ mod มาเนี่ยนะมีคนต้องการ mod เกี่ยวกับการแสดงผล health bar ของพวก Entity หรือซอมบี้เยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็บางคนก็มีปัญหาว่า mod ตัวนี้ไม่ทำงานงั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแถมอีก2ตัวเป็น mod เกี่ยวกับ Health Bar อีก2ตัวนะครับผมนอกจากที่เกี่ยวกับ HUD ไปชมกันเลยดีกว่าว่าผมวันนี้จะแนะนำตัวไหนไปตัว mod ที่เกี่ยวกับการแสดงผลเลือดของศัตรูในเกมหรือ Entity ในเกมนะครับผม ผมจะ แนะนำเป็นตัวแสดงเฉพาะ Health Bar มีอยู่2ตัวก็คือ ตัวแรก Visible Health Bar ไม่มีอะไรมากก็ไปโหลดเลย ก็มีให้เลือก2 option ก็คือ มีชื่อใต้ Health Bar นะอันนี้กับอันล่างก็คือชื่อมันจะอยู่ใน Health Bar เลย เอาเป็นตัวชื่ออยู่ใน Health Bar ดีไหมอันนี้อ่ะผมโหลดเลยนะ ส่วนของ Scomar ก็ไม่ยากนี่ก็เหมือนเดิมเปิดเข้าไปดูโอเค ลากใส่เลยแล้วก็ นี่ส่วนของตัวนี้นี่ผมว่าตัวนี้ก็น่าสนใจ โอ้ย สำหรับของ Scomar นะครับผมนี่ตัวอย่าง ใครเอ่ย นี่แอลีน หนูแอลีน เดี๋ยวผมจะ แนะนำทีเดียวไปเลยแล้วก็ไปทำเป็นตัวอย่างให้ดูทีเดียวเลยดีกว่าเนอะสำหรับตัว Health Bar 2ตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะอันนี้เอามาจาก Zombie Hunter อาจจะเป็น Add-on ของเขาก็โหลดได้เลยใช้แยกได้เลยตัวนี้ การลงทั้ง2ตัวก็ไม่ได้ยากมากมาย ก็เลือกทีละตัวนะครับ Zombie Hunter อ่ะ มีแค่นี้ดึงเข้าไป ใครที่จะเอาแต่ตัว Mod Health Bar นะครับผมอันนี้ผมจะไป ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน ไหนนี่ไงตัวอย่าง เดี๋ยว ผมว่ามันแปลกๆนะของ Zombie Hunter เนี่ย <laughs> ดูสิ ก็คือมีชื่อโอเคมีชื่อ กับหลอดเลือดทางขวา <laughs> แต่ผมว่ามันแปลกๆอ่ะแต่ใครชอบก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับผม แล้วนอกจาก HP bar แล้วนอกจาก Health Bar 2 ตัวนี้ผมก็ วันนี้จะมาแนะนำตัวที่ดูเรียบง่ายแล้วก็ครบโดยที่ไม่ต้องไปโหลดส่วนเสริมอะไรมา เขาจะรวมมาให้ใน mod เดียวเลยก็คือของ AGF ครับผม ไปดูกันดีกว่าไป AGF V1.0 HUD Plus นะครับผม ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะ ก็คือเขาเป็น mod ที่อัปเดตมาแรก ๆ เลยอะเราก็เลยใช้อันนี้มาก่อน ยังไม่ไปเจอตัวอื่นก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยน หน้าตาก็ธรรมดานะ เรียบๆ ง่ายๆ ไม่มีอะไรที่มันแบบออกนอกธีมตัวเกมไปเท่าไหร่ อันนี้เป็นเกี่ยวกับพวกหนังสือหรืออะไรพวกนี้มั้งอันนี้นะ สูตร craft ที่เราอาจจะเรียนรู้แล้วหรือยังไม่ได้เรียนรู้ ต้องไปดูที Map Visual ก็จะมี stat ของแต่ละพื้นที่ทางขวานี่ละมั้ง เป็นรายละเอียด อันนี้เป็นหน้า อ๋อ ถ้าอ่านแล้วจะเป็นสัญลักษณ์สีเขียวนะ เปิดแล้วสีเขียว อันนี้เป็นเข็มทิศ เวลาคืนแดงจะเป็นสีนี้อย่างเงี้ยเหรอ ก็คือเป็นกลางวันกับกลางคืนละมั้งเนี่ย อันนี้เกี่ยวกับ อ๋อ โชว์ target HP bar อันนี้เป็นโน้ต มีการลง การอะไร โอเค ไปดูรายละเอียดของเขากันดีกว่าเนาะ about this mod เกี่ยวกับ mod นี้ก็คือ V1.0 HUD ที่ยังคงมีคุณลักษณะและการแสดงผลแบบกระทัดรัด ซึ่งรวมถึงรายละเอียดเพิ่มเติม ที่มีเข็มทิศที่ใหญ่ขึ้น ปรับปรุงกล่องแชท การอัปเกรดหน้าแผนที่ อัปเกรดการเลือกภารกิจของเทรดเดอร์ crafting slot ช่องที่ 5 ก็คือเพิ่มมาช่องหนึ่ง แล้วก็ไม่มี pop-up ในขณะที่คุณเดินเข้ามาในสถานที่ใหม่ๆ แจ้งเตือนอย่างเงี้ยเหรอ ไม่แน่ใจนะ ก็จะเป็นรูปหนังสือไอคอนรูปหนังสือสีม่วงคืออะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ รายละเอียดมีอะไรบ้างสำหรับคนสร้างนะ ชื่อของเขาก็คืออะไร Aurora Giggle Fairy AGF อันนี้คือชื่อของคนทำเนี่ยคนสร้าง ก่อนหน้านี้ชื่อว่า Lyless Pat ขออภัยที่ออกเสียงไม่ถูกก็แล้วกัน เขาเริ่มเล่น โอ้โห นี่แบบบอกประวัติตัวเองด้วยนะ เริ่มเล่น 7 Day ในช่วง Alpha 12 พยายามทำ mod ใน Alpha 17 แล้วก็เผยแพร่ mod ครั้งแรกใน Alpha 18 อันนี้คือลิงก์ของเขานะ ถ้าไปติดตามเขา ปรัชญาเกี่ยวกับ mod ของเขานะ ก็คือควรติดตั้งและใช้งานง่าย มีเป้าหมายในการปรับปรุงการเล่นแบบเดิม ข้อเสนอแนะต่างๆมีประโยชน์ มันต้องมีหมายเหตุโดยละเอียดเกี่ยวกับการติดตั้งหรือการเรียนรู้เกี่ยวกับ mod ด้วย แล้วก็รองรับทุกภาษา ก็เท่าที่จะทำได้นะ mod ที่ดีจะต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชน ก็คือเอาคอมเมนต์มาปรับปรุงอะเนาะ อันนี้คือ 3 นี่คือการติดตั้ง ถ้ามีปัญหาก็ติดต่อเขาได้ใช่ไหม เขารับทุกคำถามไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่า นี่คือ mod ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งหมายความว่าสามารถติดตั้ง mod นี้บนเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น อ๋อ ก็คือเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น client ไม่จำเป็นต้องติดตั้งก็ได้ สมมุติว่าเล่นผ่านเซิร์ฟเวอร์นะ คนที่เป็นหัวห้องหรือเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ก็แค่เข้าไปติดตั้ง คนที่เข้าไปเล่นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งก็ได้ ใช้งานได้ใน EAC ด้วย ก็คือจะปิดหรือไม่ปิดก็ได้นะ EAC รองรับทั้ง 14 ภาษา สามารถติดตั้งได้อย่างปลอดภัย สามารถถอดออกจากเกมที่มีอยู่แล้วได้อย่างปลอดภัย โอเค ฟีเจอร์ของเขาก็จะมีจอแสดงผลสุขภาพความแข็งแกร่งอาหารน้ำ XP โอเค ที่กระทัดรัดและอ่านง่าย ช่องล็อกได้ช่วยให้มองเห็นได้ง่าย เข็มทิศที่กว้างขึ้น แม่นยำ พร้อมเครื่องหมายตรงกลาง ปรับปรุงการอ่านข้อความแชทเมื่อส่งและรับ ข้อมูลแผนที่เนี่ยจะย้ายไปอยู่ sector ถัดไปของตัวแผนที่อ่ะ ก็จะมี Map Information ทั้งอุณหภูมิ ไอคอนอุณหภูมิ หรืออุณหภูมิภายนอก มีไอคอนเสื้อคลุมเพื่อแสดงความรู้สึกเหมือนอุณหภูมิสูงเหรอ ไอคอนอุณหภูมิสำหรับอุณหภูมิภายนอก อะไรสักอย่างเนี่ย ปรับเวลาในการประดิษฐ์และเผาให้ดูง่ายขึ้น แสดงเวลา แสดงวันที่เวลาและกะโหลกศีรษะบนเมนูทั้งหมด ก็คือดูตัวเลือกภารกิจได้ง่ายขึ้นด้วยพื้นหลังสี และ POI name ที่ปรับปรุงแล้ว การประสานสีที่เรียบง่ายของบล็อกตอบโต้ หรือ NPC ก็คือจะมีสีอะ Slot Crafting ก็มี 5 ช่อง ลบ pop-up ของการเดินเตร่ไปยังแผนที่ใหม่ คือยังไงวะ อ่านแผนที่ นิตยสารหนังสือมีไอคอน คือหนังสือหรือนิตยสารที่อ่านแล้วจะมีไอคอนเล็กๆเป็นสีเขียว มีหนังสือสีม่วงที่สามารถอ่านเล่มเดียวแล้วปลดล็อกทั้งหมดมั้ง ประมาณเนี้ย <laughs> ละเอียดเยอะมาก โอเค แต่ว่าก็เรียบง่ายดีนะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูทีว่า โอ้โห 8 ไฟล์ 8 ไฟล์คืออะไรครับ มี main อ่ะ main อันนี้ add on calendar อ่ะ เอามา calendar HP bar option file เหรอ ต้องโหลดไหมเนี่ย อ๋อ Alpha 21 นะ option พวกนี้ของ Alpha 21 ก็คือเหมือนเป็น patch นะ ที่ทำให้เข้ากับ Alpha 21 ข้างล่างเนี่ยนะ ก็คือเราไม่ต้องจำเป็นต้องโหลดก็ได้ เพราะเราเล่นตัว 1.0 เนาะ เอาแค่ 3 อันเนี้ย 3 อันบนเนี่ย แค่นั้นพอ เดี๋ยวผมไปโหลดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มาถึงช่วงเวลาการลง mod เหมือนเดิมก็นี่ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า 02 แล้วก็เอา Steel UI เก็บไป อันนี้ mod ที่เราจะลงคือ AGF HUD เนาะ ก็มี main เอา main ใส่ก่อนเลย เข้าไป หลังจากนั้นก็เป็นตัว calendar เช็คดู โอเค ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็ดูตัว Health Bar อันนี้ Health Bar อ่ะ ใส่เข้าไป หลังจากที่ผมแนะนำไปเนี่ย บางคนอาจมีปัญหาแบบว่า mod ไม่ทำงานอะไรเงี้ย วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับผม ก็คือ 7 Day เนี่ย โฟลเดอร์ mod ที่เราเอาไปลงเนี่ย ต้องชื่อว่า mods เนาะ แล้วก็โฟลเดอร์ของ mod แต่ละโฟลเดอร์เนี่ย เปิดเข้าไปมันจะไปเจอ mod info เอาง่ายๆเลยนะ เจอ mod info เจอ config ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าที่ผมจะทำเป็นตัวอย่างก็คือ สมมุติว่าเราเปิดเข้าไปแล้วไปเจอโฟลเดอร์ซ้อนแบบเนี้ย ต้องเอาโฟลเดอร์เนี้ยออกมาไว้ในโฟลเดอร์ mod นี่ นี่แบบนี้ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะว่ามันจะเหมือนกับที่ผมทำแบบเนี้ย ตัว mod มันจะไม่ทำงาน อาจจะเจอลักษณะแบบนั้น หรือ ถ้ามันไม่ทำงานจริงๆ ลองไปโหลดตัวใดตัวหนึ่งอะที่คุณคิดว่ามีปัญหาลองโหลดมาใหม่ เพราะว่าไฟล์พวกนี้อาจจะมีปัญหา ลงเรียบร้อยคราวนี้ก็ไปรันดูตัวอย่างกันดีกว่า ไปเลย ปิด ESC ด้วยนะครับผม โอเคเข้ามา ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเมนูเหมือน Steel UI นะครับผม อันนี้ ผมจะไป Continue ก็คือใช้ของ Steel UI นี่แหละ เพราะเราแค่เปลี่ยน UI เนาะไม่ได้มีแบบไอเทมอะไรแปลกใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้นไม่น่าจะบั๊กหรือมีปัญหา โอเค Spawn นี่ไง อันนี้คือตัวที่ผมใช้เล่นกับพวกคุณออกพวกคุณก๊อตเป็น HUD แบบเรียบง่ายไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะแค่เพิ่มทางซ้ายก็คือมีค่าเลือดค่า Stamina น้ำอาหารเลเวล เป๋าก็เดิมๆไม่ได้เพิ่มนะอันนี้ แล้วก็มีเลือดซอมบี้นี่เลือดซอมบี้แบบเรียบง่ายเลย แล้วก็ยานพาหนะใช่ไหม นี่ ก็ปกติก็แบบเรียบเรียบยิ่งกว่า Steel UI ก็มาลองอันนี้ดู นี่แน่ นี่แน่ ดูอย่างตัวอย่างก็ไม่มีอะไรเนาะไหน ไปดูพวกหนังสือใช่ไหม ที่เขาบอกว่าถ้าอ่านแล้วจะมีสัญลักษณ์เป็นสีเขียว นี่แบบนี้สัญลักษณ์สีเขียว หนังสือที่อ่านนี่เป็นสีเขียวสมมติว่าผมจะอ่านให้ครบทั้ง7เล่มล่ะมันจะเป็นยังไง ลบทิ้งไป ตอนนี้พวกนี้เป็นสีเขียวหมดแล้ว นี่มันจะเปลี่ยนสีอะไรไหม ก็ไม่เนาะ ไปดูใน หน้า skill ดีกว่า ผมว่าเขาเปลี่ยนแค่หน้าแบบหน้าแรกนี่เลยอะ แล้วก็สัญลักษณ์อะไรนิดหน่อยไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมาย สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบเดิมๆ ของตัวเกมเลยนะ อาจจะเป็นแบบว่าผู้เล่นเริ่มใหม่เล่นครั้งแรกก็น่าสนใจสำหรับตัวนี้ ไม่ได้ลงยุ่งยาก มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากกว่าเดิมหรืออะไร ทำให้มันสะดวกต่อการเล่นเท่านั้น โอเค นี่ สำหรับใครที่อยากลองใช้ก็ไปโหลดมาลงแล้วก็เล่นกันดูนะครับผม โอเคก็ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ UI ตัวนี้เรียบง่ายโคตรเรียบง่ายแต่ว่าก็ถือว่าครบนะสำหรับสิ่งที่จำเป็นก็คืออย่างเลือดซอมบี้หรือค่าน้ำค่าอาหารที่แสดงผลให้เราเห็นเนาะ โอเคสำหรับ part นี้ก็มีเท่านี้แหละ ที่ผมแนะนำไปก็คือ อาจจะมี mod เล็กๆน้อยๆแล้วก็ตัวนี้ที่ รวมครบจบในตัวเดียวนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนด้วยชุดนี่ชุดลุงแจ็คตัดไม้ <laughs> แล้วพบกันใหม่ part หน้าครับผมไปละสวัสดีครับผมโย อ